For today, the goal is goal.
Yes, again, uh, again, uh, very happy for win. Very important. And the and the for for more score. It's very happy for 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 three point.
ก็รู้สึกดีใจครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือทีมชนะนะครับวันนี้ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนเล่นกันได้ดีครับ ก็ดีใจที่ได้สามแต้มวันนี้ครับ How many goals you score now?
What?
How many goals you score now?
Yes, uh,
Six?
six score uh, because uh, too much work every day. Is uh, is the day for for game.
อืม
It's normally uh, very happy for for win.
อืม อืมก็เพราะว่าทำได้หกลูกแล้วมันมาจากการฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับ ในสนามของเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับ ก็ดีใจมากครับที่ชนะวันนี้ครับ Speak some Portuguese to the fans.
Obrigado, obrigado a todos os fãs mais uma vez estão nos apoiando aqui no, no, no nosso estádio. Thank you, thank you for for fans. ขอบคุณครับ
Obrigado.
ครับวันนี้คือ <coughs> ตั้งแต่แพ้ ที โอ ที มาก็สามสี่วันนี้เราเราเราเครียดตั้งใจตั้งใจมากๆครับกับกับแมตช์นี้คือคือยังไงเราก็กลับจะต้องกลับมาให้ได้แล้วก็แล้วก็กลายเป็นผมคิดว่ากลายกลายเป็นแบบกดดันตัวเองด้วยในครึ่งแรกคือทำทำให้เกมดูไม่ไม่ไหลลื่นแล้วก็ต้องทางวัวชนเขาเขาก็มาเขาก็มาได้ดีแต่เราก็โอเคเราเราเราก็ได้เราก็ได้ประตูนำก็ทำให้ทำให้เล่นได้ได้คือยังไงก็มันก็คลายความกดดันไปได้นะครับครึ่งหลังลงมาก็เลยได้เล่นปรับปรับเกมกันให้ดีขึ้นนะครับ
ครับต้องการชัยชนะอีกกี่นัดครับแป๊ะถึงจะการันตีแชมป์ในส่วนตัวของนักเตะ
ครับก็พยายามชนะให้ต่อเนื่องเรื่อยๆครับก็เหลืออีกผมคิดว่าชนะอีกก็ตามที่ตามทฤษฎีแหละก็ชนะอีกห้าแมตช์เราก็เป็นแชมป์ไงแต่ว่าแต่ว่ามันไม่อยากจะคิดถึงอย่างนั้นมากกว่าครับคือคิดเป็นแมตช์ต่อแมตช์มากกว่าก็คือแมตช์นี้โอเคเราเราได้สามแต้มเราก็ทำได้ตามเป้าเราแล้วก็เราก็ต้องคิดถึงแมตช์กับอาร์มี่ต่อไปที่ที่เราจะเล่นแมตช์แมตช์หน้าครับแล้วก็เป็นเกมคือสำคัญก็สำคัญทุกแมตช์นะครับแล้วก็เป็นสำสำคัญมากๆก็คือเราเรายังไม่เคยชนะเขาในบ้านเราก็ต้องก็ต้องก็ต้องพยายามมีสมาธิเต็มที่แล้วก็แล้วก็มุ่งมั่นเต็มที่ครับเพราะว่ามันยังไม่จบครับขอบคุณกองเชียร์ครับคือคือวันนี้นักบอลทุกคนก็ก็รู้ครับว่าเออแมตช์ที่แล้วเราก็แพ้มาในในบอลในบอลเอ่อลีกแต่ว่าแต่ว่าเออเราก็พยายามเต็มที่แล้วครับนักเราพยายามทำเต็มที่ทำทำสุดความสามารถแล้วคืออยากอยากให้อยากให้กองเชียร์มีความสุขเวลามาเชียร์เราก็ขอบคุณครับแล้วก็ขอให้อีกนิดนึงครับขอให้มาช่วยเชียร์ครับอีกอีกไม่กี่นัดครับผม
ทีมชาติรักษาตัวเลยนะครับวันพุธนี้
อืมครับผมครับ
บอกครับอาการธีรศิลป์เป็นไงบ้างครับจังหวะที่โหม่งกันนะ
อ๋อจังหวะที่โหม่งนี่ก็คาดว่าศีรษะเนี่ยไปเอ่อกระทบกับศีรษะของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะฮะทำให้มีแผลแตกบริเวณเหนือคิ้วด้านด้านขวานะครับคาดว่าคงจะต้องเอ่อทำการเย็บแผลแล้วก็ตอนนี้กำลังเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองอยู่ฮะ
อือฮึคือตอนนี้ยังไม่ได้เย็บเหรอครับส่ง
อ๋อต้องตอนนี้ส่งตัวไปเย็บที่เอ่อโรงพยาบาลกรุงเทพฮะเพราะว่าเครื่องมืออะไรพวกนี้ก็จะจะสะอาดกว่านะครับ
ร้ายแรงไหมครับ
แล้วก็ ก็ เท่าที่ถ้าถ้าเป็นแผลเนี่ยจะไม่ร้ายแรง แต่ว่าจะต้องดูผลเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองด้วยว่ามีกระดูกแตกหรือว่ามีเลือดออกในสมองด้วยหรือเปล่า
อืม อ่าฮะคาดว่าคร่าวๆน่าจะพักประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็จะประมาณเอ่อสัปดาห์หนึ่งครับ
อืมฮึ
ก็คงจะไม่เกินนั้นนะครับ
ครับแต่ก็เจ้าตัวมุ้ยเองธีรศิลป์เองเขาไม่ได้วิตกอะไรนะฮะ
ฮะก็สามารถจะลงเล่นได้ครับ
ครับ
ไม่ผมสำหรับตัวผมไม่ค่อยพอใจเพราะแบบ
อืม
หลุดค่อนข้างเยอะแต่ก็โอเคครับบอลชนะแต่สำหรับตัวเองไม่ค่อยพอใจ
ครับผมเอ่อกลับมาได้ยังไงจากเกมที่พลาดกับ
ครับ
ที โอ ที ฮะนักเตะเพื่อนร่วมทีมฮะ
ก็คือคือก็ลืมมันไปกันมันเป็นแค่เกมเกมหนึ่งครับมันเราสามารถแพ้สามารถชนะได้เราก็ มองไปข้างหน้าดีกว่าอะไรเงี้ยเราคุยกันคือคือเอาเอากลับมาให้เร็วที่สุดครับสำหรับ สปิริตทีมครับผม
ก่อนเกมกดดันไหมครับชลบุรีไล่มาเหลือเจ็ดคะแนน
ผมถามว่ากดดันไหมก็มีบ้างนิดหน่อยครับแต่แต่สำหรับตัวเองคิดว่า มันมันยังห่างเยอะเราเรายังมีโอกาสแบบ จะเสมอได้จะอะไรได้แต่ผมคิดว่าเราเราก็มองของตัวเองคือมองชนะอย่างเดียวไม่ต้องสนใจครับ
มองยังไงกับอาร์มี่ครับเราไม่เคยไปชนะที่นั่นเลย
ฮะก็ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ยากพอสมควรครับสำหรับไปไปไปเจอในบ้านอาร์มี่คิดว่าต้องสมาธิครับต้องต้อง
อืม
เล่นให้ให้รัดกุมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับคือเราเราต้องไม่เสียสมาธิครับผม
อืมเพราะถ้าเกิดไปหยิบสามคะแนนมาได้ก็เหมือนจะใกล้มากๆนะ
ฮะก็ ถ้าสามแต้มจริงๆก็คิดว่ามันคงใกล้ที่สุดแล้วครับเหลืออีกแค่หกเจ็ดแมตช์ครับสำหรับถ้าได้สามแต้มจากจากอาร์มี่ครับผม
ครับวันนี้บรรยากาศกองเชียร์เป็นไงขอร้องกันให้มาเยอะๆกว่า สองสาม เกมที่ผ่านมาแล้ววันนี้ก็มาเยอะนะ
ฮะก็ขอบคุณมากสำหรับเกมวันนี้ครับที่มาผมคิดว่าเต็มครับความจุวันนี้ก็ขอบคุณมากครับแล้วก็เหลืออีกหกเจ็ดแมตช์ขออีกนิดเดียวครับก็ถ้าถ้าไม่ติดงานไม่ว่างจริงก็ ก็อยากให้มาเชียร์ครับอยากอยากได้กำลังใจจากพวกคุณครับผม
ครับพรุ่งนี้รักษาตัวจากทีมชาติด้วยนะครับจะไม่มีการบาดเจ็บกลับมานะ
จะพยายามครับผมขอบคุณครับ
ครับคิดว่าตองคงพอใจเกมนี้อีกเกมหนึ่งของตองแน่ๆพอเซฟเยอะเสียเหลือเกิน
ครับก็ก็ค่อนข้างก็ดีใจครับก็ มีก็มีมันเหมือนกับก็มีจังหวะที่ช่วยเพื่อนร่วมทีมช่วยทีมให้ไม่ให้เสียประตูได้ก็รู้สึกดีใจครับผม
ดูเป็นประตูที่ไม่ค่อยตกใจนะเวลาเขาหลุดเดี่ยวมาดูแบบนิ่งมาก มีเทคนิคยังไงฮะหรือจริงๆก็ตกใจ
ก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้ตกใจอะไรก็คือมันยิ่งถ้าสมมติว่ายิ่งไปตกใจมันก็เหมือนกับยิ่งทำให้ตัวเองไม่มีสมาธิไปมากกว่าเดิม ก็ก็พยายามทำตัวให้ให้นิ่งให้ เหมือนกับก็ต้องสมาธิกับจังหวะที่เขาจะยิงมาจริงๆนะครับก็ต้องมองบอลมองขาเขาจริงๆคือผมผมคิดว่า เราโชคดีที่ เรายิงประตูได้ คือพอพอมันยิงประตูได้อะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้นมา คือถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้บุกอย่างต่อเนื่องจะมีบุกแล้วโดนโต้กลับมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า คือคือมันมันมีตุนไว้แล้วอยู่ลูกหรือสองลูกเนี่ยมันมันสบายใจแล้วครับ
มองยังไงเกมหน้าอาร์มี่ฮะ
อ่า
ไม่เคยชนะเลย
เราไม่เคยเราไม่เคยบุกชนะอาร์มี่ในที่บ้าน
อ่า
ก็ มันผมคิดว่าเรื่องอดีตก็เป็นเรื่องของอดีตมันมันผ่านมาแล้ว คืออดีตมันไม่สามารถมาเปลี่ยนแปลงปัจจุบันหรือเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ผมคิดว่า แมตช์ที่เราจะไปเจออาร์มี่เนี่ยมันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่อยู่ในอนาคต แล้วเราก็ต้องพยายามทำเต็มที่ก่อน คือเราต้องวิ่งมากกว่าเขา เราต้องสู้มากกว่าเขา คือผมคิดว่าถ้าเราสู้เราวิ่งมากกว่าเขาเนี่ยเราไม่มีทางแพ้แน่นอนครับผม โอ้ขอบคุณมากจริงๆครับ ก็ มองขึ้นไปบนไหนอาจารย์ก็ขอบคุณจริงๆที่เหมือนกับใส่เสื้อสีแดงกันมาเต็มเลย หรือว่าคือช่วยกันส่งเสียงเชียร์ช่วยกันมานั่งเชียร์ช่วยมามากดดันทีมเยือนเนี่ย คือส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เลยผมคิดว่าเกมวันนี้เราชนะได้เพราะเพราะคุณเลยเพราะกองเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองทุกคนเลย คือพวกเราพยายามวิ่งเพื่อคุณสู้เพื่อคุณเลยผมผมบอกได้คำเดียวว่า พวกเราสู้เพื่อแฟนบอลทุกคนจริงๆครับผมแล้วก็คือพวกเราเต็มที่มากๆครับผม
How you feel today? You happy with three points today?
Yes, I am happy. I always when I win the game, I, I am happy. We don't uh, play really very good game, but uh, in this level of the championship, it's more important points, and we make one important step for us. We stay in ten points uh, difference between us and Chonburi, and this is more important after the today game.
ก็พอใจสำหรับเกมวันนี้นะครับ ก็ที่ได้ สาม แต้มนะครับ ก็ถึงลูกเกมจะไม่perfect มากนะครับ แต่เราก็ทำตามเป้าหมายได้สำเร็จนะครับ เก็บ สาม แต้มได้ แล้วก็นำหน้าชลบุรี สิบ แต้มเท่าเดิมครับ ก็เข้าใกล้ไปอีกหนึ่งหนึ่งขั้นนะครับสำหรับแชมป์พรีเมียร์ไทยพรีเมียร์ลีกปีนี้ครับ
อาการบาดเจ็บของธีรศิลป์มันซีเรียสไหม
เออเอ่อ the the Mui injury, is that serious?
Uh, really, uh, I still I don't know exactly what, what happened, but uh, I expect uh, he gonna ready for the next game uh, what we play against uh, Army.
ก็ตอนนี้เขายังไม่ทราบต้องรอผลจากแพทย์ก่อนนะครับ ก็หวังว่าเขาจะพร้อมสำหรับนัดที่เจอกับอาร์มี่ในอาทิตย์หน้าครับ
Next game Army United เราไม่เคยชนะเขาที่บ้านเลย แล้วก็ซีซั่นที่แล้วแพ้ สามศูนย์
We never win against Army in their home. Last season we lost three nil. And there's something you want?
Last season is uh, different season. We we still still don't lose uh, any game in uh, championship. Uh, we try don't lose in uh, in Army Stadium. Army play very well. It's it's uh, it's good team, but my team have reason be optimist and uh, be good spirit for uh, try fight this game of, and for try for do everything for for uh, win three points.
ครับก็อาร์มี่เป็นทีมที่ดีนะครับ แต่ว่าซีซั่นที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็ผ่านไปแล้วนะครับซีซั่นนี้เรายังไม่แพ้ใครเลยนะครับ เราทำผลงานได้ดีนะครับ นักฟุตบอลทุกคนก็มีความพยายามมี มีความตั้งใจนะครับ ก็ หวังว่านักฟุตบอลจะสามารถเก็บสามแต้มได้ที่นู่นหรือเก็บแต้มกลับมาได้ครับครับ ก็ไม่ไม่เกรงกลัวอะไรครับครับ
เขาเป็นห่วงคนทีมชาติมีกลางสัปดาห์ไหม
Yeah, we have like Thai national team playing this Wednesday. We have some worry about that come back with the injury.
It's normal. Uh, national team need uh, play the game. I I need send um, my people. I expect. Uh, I don't gonna have any problem from from army game. Uh, never know what uh, gonna happen in the, in this game, but this is obligation for my uh, for my uh, players uh, go there, and I expect you're gonna win the game again, win this game and uh, back uh, without any injuries uh, working with us.
ครับ ครับก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เป็นกฎข้อที่เราคุยกันเรียบร้อยในตอนแรกนะครับ ก็คือมีเกมทีมชาติเนี่ยก็ต้องส่งนักเตะไปเล่นนะครับ ก็หวังว่านักฟุตบอลจะทำได้ดีแล้ว ทำให้ทีมชาติไทยจะชนะได้นะครับแล้วกลับมาโดยไม่มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็พร้อมสำหรับเกมเจออาร์มี่ครับก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเกมทีมชาติครับ